สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ และก็ขอสวัสดีพี่พี เอฟ ซี นะครับร้านพิเนตรออดิโอทุกทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำวันพฤหัสนะครับที่ ยี่สิบนะครับเดือนมีนาเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมมีสินค้าเข้ามาอยู่ หลายชิ้นนะครับผม ขออนุญาตหยิบยกนะครับมารีวิวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน นะครับตัวแรกเลยนะครับจะเป็น วาเทคนะครับวาเทค สามพันหก อาร์ เอ็ม เอส นะครับสำหรับตัวนี้แดงๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการ หรือว่ายังมองหานะครับสภาพสวยนะครับสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นการ์ตูนนะครับรุ่นสองฟิวนะครับตัวนี้ สามพันหก อาร์ เอ็ม เอส นะครับสวยงามนะครับตัวนี้อยากให้ชมด้านภายในเครื่องนะครับภายนอกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสภาพใหม่ๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ ต้องการนะครับหรือว่ายังมองหา สามพันหก อาร์ เอ็ม เอส นะครับรุ่นการ์ตูนนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับตัวนี้สวยๆนะครับสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ ใหม่มากนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับแล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ ครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาสติกเกอร์ยังอยู่นะครับตัวนี้ ยังไม่ ลอกนะครับสำหรับสติกเกอร์นะครับสวยงามนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับ สามพันหก อาร์ เอส ตัวนี้นะครับแท่นนี้นะครับสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับมือหนึ่งก็ราคาสูงนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการ หรือว่ายังมองหาวาเทค สามพันหก อาร์ เอส แท่นนี้นะครับตัวนี้ สวยงามนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับในราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ใช้งานปกตินะครับเปิดเครื่องให้ดูนะครับตัวนี้ สำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมในส่วนของด้านหลังนะครับเดี๋ยวให้ชมในส่วนของด้านหลังนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้ง หน้าและหลังนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับผมฝั่งขวามือนะครับ สวยงามนะครับแล้วก็จะสติกเกอร์ด้านบนนะครับตัวนี้ ใหม่มากนะครับก็ถือว่าเป็น power amp ที่เข้ามาใหม่นะครับสภาพสุดยอดนะครับตัวนี้สองฟิวนะครับตัวนี้สองฟิวอ่าก็จะมีสัญลักษณ์วาเทคนะครับแล้วเป็นตัวการ์ตูนนะครับนี่เขาเรียกว่าตัวการ์ตูนนะครับตัวนี้ สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับในราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับและก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนนะครับที่เข้าไปรับชมในส่วนของช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะชมในส่วนของ ในส่วนของตัวรองลงมานะครับเป็นเข้ามาพร้อมกันนะครับ ตัว วาเทคนะครับ สองพันสี่ นะครับสำหรับตัวนี้มีเข้ามาอยู่ สี่ถึงห้า แท่นนะครับสำหรับ สองพันสี่ นะครับ สองฟิวทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับ สองพันสี่ นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น สี่พัน บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัว สองพันสี่ อาร์ เอ็ม เอส นะครับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับ สองฟิวทั้ง สี่ตัวนะครับนี้ ให้ชมด้านหลังนะครับ ใช้งานปกติทุกตัวนะครับตัวนี้ครับสิบแปดได้ข้างละสองนะครับกับเสียงกลางได้สบายๆนะครับสำหรับตัว สองพันสี่ นะครับ อาร์ เอ็ม เอส นะครับตัวนี้ เครื่องครับ ใช้งานปกติทุกตัวนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับผม สติ๊กเกอร์ยังอยู่ทุกตัวนะครับ ท่านไหนที่ต้องการนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปประจำวันพฤหัสนะครับที่ ยี่สิบ นะครับเดือนเมษายนนะครับเป็นคลิปของ Power Amp Vatech นะครับเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้ผมก็เลยหยิบยกนะครับมารีวิวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ